สมมุตินะไปเที่ยวเมืองจีนเนี่ยค่ะอยากให้มีคนช่วยถ่ายรูปให้หน่อยเนี่ยนะอ่ะนะ ต้องจำประโยคนี้ไว้นะคะไปถามไปขอความช่วยเหลือนะคะจากคนจีนถ่ายรูปก็คือ นะ拍照นะคะ拍จริงเป็นกริยาเจ้าก็คือเป็นรูปถ่ายนะแต่ก็รวมกันแล้วเนี่ยก็คือเป็นแบบถ่ายรูปนั่นแหละนะคะ ทีนี้จะพูดว่านะขอโทษนะคะช่วยถ่ายรูปให้ฉันหน่อยได้ไหมคะจะพูดว่ายังไงนะก่อนอื่นก็พูดว่าอ่ะนะปู้หาวนะไม่ใช่ปู้หาวนะใส่ไม่เอกเข้าไปปู้หาวอี้ซือนะ 请帮我拍照好吗不好意思นะแปลว่าขอโทษนะหรือบางทีแบบขอโทษเบาๆหน่อยนะ อย่างเช่นแบบรบกวนอะไรใครนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมมันเหมือน excuse me นะคะหรือบางทีมันมีความหมายอีกอย่างหนึ่งนะรู้สึกเกรงใจที่ช่วยเหลือคนอื่นไม่ได้นะคะอย่างเช่นบอกว่าขอโทษนะแบบฉันไม่มีเงินให้เธอยืมขอโทษนะแบบฉันส่งเธอได้ถึงแค่นี้นะอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็ใช้ปู้หาวอีซึจริงปังวอชิงกรุณานะ ปังนะช่วย นะ วอฉันพาเจ้าถ่ายรูป กรุณานะเนี่ยช่วยฉันถ่ายรูปได้ไหมมันก็ไม่ได้ตรงตัวนะแต่ให้พูดว่าหาวมาแล้วกันนะ แต่ปกติได้มันก็แบบขืออีมาใช่ไหมแต่บางทีเขาก็ไม่ได้พูดขนาดนั้นเขาก็พูดหาวมาก็ได้นะในความหมายนี้นะแล้วคนที่เขาถ่ายรูปให้เราเนี่ยเขาอาจจะพูดว่าหาอะการใส่อะเข้าไปนี่ก็เป็นภาษาพูดนะได้ครับอย่างเงี้ยแบบโอเคได้อะไรเงี้ยประมาณนี้นะ แล้วก็นับใช่ไหมนะนับ一二三หนึ่งสองสามนะ พอเสร็จแล้วเขาจะพูดว่าหาเลอะแล้วเราก็เจเช่นะคะขอบคุณจริงๆคำว่าถ่ายรูปนะมีคำหนึ่งอะไรเจ้าเชียงนะให้รู้ไว้นะคะแต่เจ้าเชียงมันจะแปลว่าถ่ายรูปหรือรูปถ่ายก็ได้นะ นะแต่จริงๆไม่ค่อยนิยมนะครูว่าปกติครูใช้ภายเจ้าเฉยๆแต่อันนี้ก็ให้รู้ไว้นะเพราะเดี๋ยวมันเป็นรากศัพท์นะ รากศัพท์ตะกี้ลืมเขียนเลยนะ ถ้าเจ้าเชียงเติม จี เข้าไป จี ครูเคยอธิบายใช่ไหมใส่ จี ไปด้านหลังเนี่ยมันจะหมายถึงเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรพวกนี้นะเครื่องใช้ดิจิตอลอะไรทั้งหลายเนี่ยได้หมดนะคะแต่ จี เข้าไปเนี่ยก็เป็นกลายเป็นอะไรนะกล้องถ่ายรูปแล้วนะเจ้าเชียงจี นะหรือย่อนะเดี๋ยวแต่เชียงจีก็เป็นกล้องถ่ายรูปแล้วนะแต่ทีนี้ถ้าเป็นคำนามเฉยๆรูปถ่ายนะรูปถ่ายก็คือเจ้าเพี้ยนนะคะเพี้ยนนี้มีคือมีลักษณะเป็นแผ่นๆเป็นใบๆถูกไหมรูปถ่ายมันก็ต้องเป็นแผ่นเป็นใบอยู่แล้วใช่ไหมอันนี้จะถ่ายจากกล้องถ่ายรูปใช่ไหม แต่ถ้าไม่ได้ถ่ายจากกล้องถ่ายรูปนะคะนะเราก็จะเรียกว่าอะไรถูเพี้ยนนะเป็นรูปภาพเฉยๆบางทีอาจจะแบบ วาดเอาใช่ไหมไม่ ได้ใช้จากกล้องถ่ายรูปเนี่ยนะเป็นรูป วาดเอาหรือทำยังไงก็ตามที่ไม่ได้ใช้กล้องถ่ายรูปมาเนี่ยนะคะได้เป็นรูปออกมาเนี่ยเรียกว่าถูเพี้ยนนะคะ บางทีก็อาจจะพูดถูเฉยๆให้รู้รากศัพท์จริงๆอยู่ที่อะไรนะคะอยู่ที่ถูนะคะถูรูปภาพ นะเพี้ยนคือมีแบบต้องการจะเน้นไงว่ามันเป็นแผ่นใบๆนะคะ